การกล่าวหาทหารไทยว่าทำร้ายหญิงชาวบ้านคือการกระทำที่ไร้ยางอายที่สุด เรียกได้ว่าทั้งสกปรกและไร้ยางอายสุดๆเลยนะครับสำหรับกลยุทธ์ที่ทางเขมรใช้ในครั้งล่าสุดนี้ อย่างเช่นการปล่อยข่าวว่ามีหญิงสาวชาวกัมพูชาโดนทหารพรานชุดดำของไทยเจ็ดนายล่วงละเมิดในระหว่างที่พยายามหลบหนีข้ามพรมแดน แค่ไม่นานเรื่องนี้มันก็ถูกตีแผ่อย่างรวดเร็วตามหน้าสื่อของกัมพูชา และมีการออกมาประณามกองทัพไทยของ ซี เอช อาร์ ซี หรือองค์กรสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาอีกด้วย โดยที่ไม่ได้มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงแต่อย่างใด พูดง่ายๆก็คือยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ทั้งนักข่าวและนักสิทธิ์เขมรพากันออกมาประณามไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยข้อมูลทั้งหมดในขณะนี้นะครับ มีเพียงแค่คำรายงานจากสื่อเท่านั้น ผู้ที่อ้างว่าเป็นเหยื่อก็มีแต่ภาพนิ่ง ไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆออกมา ไม่มีการตรวจร่างกาย ไม่มีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ อันเป็นนิติวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น ครับ หลักฐานยังไม่มี แต่ในส่วนของข้อพิรุธนั้นเพียบเลยครับ เช่น หญิงสาวคนนี้กล้าหาญเกินไปไหม ที่หลบหนีข้ามชายแดนผ่านป่ากลางคืนคนเดียวในช่วงเวลาที่ตึงเครียดแบบนี้ ที่มีทั้งทหารไทยและทหารเขมรคุมเข้มตลอดแนวชายแดน ถ้านางไม่กลัวผีก็น่าจะกลัวโดนจับได้บ้างนะครับ นอกจากจะกล้าหาญเกินไปแล้ว คนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ มีใครอยากกลับไปเจอนรกบนดินที่กัมพูชาบ้าง ไอ้พวกที่โดนหลอกง่ายๆเนี่ย พากันกลับไปตั้งแต่ฮุนเซนหลอกรอบแรกหมดแล้ว ใช่ไหมครับ และที่สำคัญทหารไทยเขามีเกียรติพอครับ ที่จะไม่ทำอะไรต่ำช้าแบบนั้น หรือถ้าจะมีคนไม่ดีอยู่บ้าง ก็คงจะไม่อยู่ในหน่วยเดียวกันทั้งหมดขนาดนั้นถูกไหมครับ อย่างน้อยๆหนึ่งในเจ็ดคนที่อ้างมันต้องมีคนที่ห้ามเพื่อนบ้างแหละ หรือสมมุติว่าเจอคนไม่ดีจริงๆนะครับ ลองคิดง่ายๆตามหลักความเป็นจริง ถ้าหากว่ากล้าทำเรื่องเลวทรามขนาดนั้น มันจะไม่กล้าเก็บหลักฐานเหรอครับ จะปล่อยให้กลับไปฟ้องทำไม หรือในส่วนของสื่อที่เอาข่าวไปรายงาน มันก็มีแต่สื่อภายในประเทศ และอยู่ภายใต้การครอบงำของฮุนเซนทั้งนั้น ในขณะที่สื่อนอกแต่ทำข่าวในเขมรอย่าง อาร์ เอฟ ไอ ไม่มีการกล่าวถึงเรื่องนี้เลย แล้วยิ่งเมื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนเขมรออกมาเล่นใหญ่เอาหลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องโกหกมารวมใส่เรื่องนี้เพื่อประณามกองทัพไทย มันยิ่งทำให้เห็นชัดว่ามันเป็นการแต่งเรื่องตามนิสัยความชอบตอแหลมอีกตามเคย ก็ไม่รู้นะครับว่าการแต่งเรื่องนี้มีแรงบันดาลใจมาจากไหน แต่การศึกในยุคนี้ทหารเขาไม่ไปรุกรานประชาชนแล้วครับ มันไม่ใช่สมัยก่อนที่จะมีการเข้าปล้นเสบียงอาหารตามบ้านเรือนของประชาชน เท่าที่ฟังคนชายแดนเขาเล่ามานะครับ ครั้งล่าสุดที่มีการบุกบ้านประชาชนไปปล้นข้าวปลาอาหาร ก็เห็นเขาบอกว่ามันมีมานานมากแล้วนะครับ ย้อนกลับไปถึงยุคเขมรแดงนู่นเลย แล้วก็เป็นทางฝั่งทหารเขมรไม่ใช่ทหารไทยนะครับ ที่เข้าไปปล้นประชาชน หรือว่าแรงบันดาลใจในการแต่งเรื่องนี้มีที่มาจากความทรงจำของท่านผู้นำที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเขมรแดง ก็เลยมีภาพจำที่เคยทำกับเหยื่อ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของตัวเอง แล้วเอามาแต่งเรื่องนี้ ทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นวิธีการที่แสนจะสกปรกป่าเถื่อน ล้าหลัง และไร้ยางอายมากๆเลย ว่าไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมล่ะครับ เชื่อในเรื่องนี้ที่สื่อเขมรตีข่าวกันมากน้อยแค่ไหน ลองมาแลกเปลี่ยนมุมมองด้วยความสุภาพกันได้ ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม